คือมวลสารจากที่เดียวกันเหมือนกันทุกอย่าง
ครับ ครับ
แตกต่างที่พิมพ์แล้วราคาพิมพ์เล็กตอนนี้เขาสนนกัน ประมาณเท่าไหร่ฮะ
แล้วแต่เนื้อแล้วแต่สีแล้วแต่ความสวย
ฮะ ครับ
ฮะอย่างเช่นอย่างเงี้ยองค์ว่านดอกทองแพงที่สุด
อะไร ว่านดอกทองนี่
แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นเนื้อแดงกับเนื้อดำราคาพอๆกัน
ครับ ว่านดอกทองตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับ
นี่แพงที่สุดเลยครับอย่างนี้ผมว่าถ้าแชมป์จริงๆต้องมี10 ล้านนะ ต้องมี10 ล้านนะ
นี่นะครับไม่
อืม
องค์เล็กนะครับ
ใช่ครับ
ผมมือสั่นเลย <laughs> ลองไม่ทันเลย
<laughs>
เนี่ยฮะ10 ล้านต้องมี
ครับผม
สวยๆโอ้โห
ณปัจจุบันนี้นะฮะมันหาไม่มี
ใช่แล้วโอ้โหกี่องค์นะครับ10
22 องค์
22 องค์ แล้วอย่างองค์นี้ล่ะครับ
องค์อย่างนี้ล้านกว่า
ล้านกว่า
พิมพ์เล็กนะเนื้อขาว
ยังพอไหวยังพอไหว
ล้านกว่าบาท
ยังพอฮึดได้ล้านกว่าบาทแต่พี่วัดไม่ขายนะ
<laughs> แล้วก็จะอย่างนี้เป็นเนื้อชมพู
ครับ ในชมพู
เนื้อชมพูทาบอลทอง
อ๋อ เหมาะกับสาวๆ
<laughs> เนื้อชมพูทาบอล
เหมาะกับสาวๆนะครับนี่ เนื้อชมพูทาบอลทอง นี่ ก็ราคาก็อยู่ประมาณล้านกว่า
ล้านกว่าบวกลบนอกจากไม่มันจะมีสภาพหย่อนพอดีที่มีนี่มันคือแชมป์หมดเลยสวยหมดเลย
ฮะ แชมป์หมด โอ้โห
มันล้านกว่าหมดที่มีแต่ว่าไอ้ที่ว่าราคาหย่อนมี600,000
นี่
700,000มีแต่ความสวยอาจจะต้องตามสภาพลงมา
ก็ตามสภาพ ใช่ใช่2-3 แสนมีไหมฮะพี่วัด
2-3 แสน
ก็จะหย่อนสวยไปเลย
มันจะมีเหมือนกันแสนกว่าก็มีแต่ว่าบางทีมันกดมาปั๊มไม่ติดหรือมีนู่นนี่นั่นมีอย่างนะฮะ
อ๋อ พี่วัดแบบอย่างเงี้ย